ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินไว้นะครับคดีเนี่ยครับข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับคดีเนี่ยครับจำเลยนะครับเขาเนี่ยไปจอดรถนะครับอยู่ในไหลทางนะครับหรืออยู่ที่ในริมถนนเนี่ยนะครับแล้วบังเอิญนะครับตอนที่จำเลยจอดรถอยู่นะครับจำเลยนะครับไม่ได้เปิดไฟให้สัญญาณนะครับทีนี้ครับบังเอิญนะครับเป็นความโชคร้ายนะครับของคนที่ใช้รถใช้ถนนในคดีเนี้นะครับเขาเนี่ยนะครับก็ขับรถเนี่ยนะครับมานะครับโดยขับรถจักรยานยนต์นะครับซ้อนท้ายกันมาสองคนนะครับก็มีผู้ขับขี่ด้วยแล้วก็มีผู้โดยสารเนี่ยนะครับซึ่งนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นะครับเขาเนี่ยไม่เห็นนะครับรถที่จำเลยเนี่ยจอดอยู่นะครับทีนี้ครับพอเขาไม่เห็นเนี่ยรถนะครับไปชนท้ายนะครับรถคันที่จอดอยู่เป็นเหตุนะครับให้ทั้งสองท่านนะครับเสียชีวิตเลยนะครับคดีนี้ครับทางพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลนะครับขอให้ศาลเนี่ยลงโทษจำเลยนะครับในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เรานะครับจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็คำวินิจฉัยของศาลในคดีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับมาตรา สี่สิบสาม เนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถนะครับอนุหนึ่งนะครับในขณะหย่อนความสามารถในอันที่จะขับนะครับอนุสองนะครับในขณะเมาสุราหรือเมาของอย่างอื่นอนุสามนะครับในลักษณะกีดขวางการจราจรอนุสี่เนี่ยคือไฮไลท์ของคดีนี้นะครับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับอนุห้านะครับในลักษณะที่ผิดปกติวิสัยของการขับรถตามธรรมดาหรือไม่อาจแลเห็นทางด้านหน้านะครับหรือด้านหลังด้านใดด้านหนึ่งหรือทั้งสองด้านได้พอแก่ความปลอดภัยนะครับหรือไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่นอนุหกนะครับคร่อมหรือทับเส้นหรือแนวแบ่งช่องเดินรถเว้นแต่เมื่อเปลี่ยนช่องเดินรถเลี้ยวรถหรือกลับรถนะครับอนุเจ็ดเนี่ยนะครับบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุอันสมควรเว้นแต่รถลากเข็นสำหรับทารกนะครับคนป่วยหรือคนพิการอนุแปดนะครับในลักษณะที่เห็นได้ว่าไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตร่างกายของผู้อื่นนะครับส่วนอนุเก้าเนี่ยนะครับในขณะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่เว้นแต่การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่โดยผู้ขับขี่ไม่ต้องถือหรือจับนะครับโทรศัพท์เคลื่อนที่นั้นทั้งนี้ตามที่ผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติประกาศกำหนดนะครับคดีนี้ครับนอกจากนั้นนะครับศาลท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับมาตรา เจ็ดสิบแปด นะครับของพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยนะครับเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา เจ็ดสิบแปด เนี่ยก็เรื่องของการไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือนะครับมาตรา เจ็ดสิบแปด เนี่ยมีสองวรรคนะครับแต่ไฮไลท์เนี่ยอยู่ในวรรคแรกนะครับวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดขับรถหรือขี่นะครับหรือควบคุมสัตว์ในทางซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นความผิดของผู้ขับขี่หรือผู้ขี่หรือควบคุมสัตว์หรือไม่ก็ตามต้องหยุดรถหรือสัตว์นะครับและให้ความช่วยเหลือตามสมควรนะครับและพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีนะครับกับต้องแจ้งชื่อตัวชื่อสกุลและที่อยู่ของตนนะครับและหมายเลขทะเบียนรถแก่ผู้ได้รับความเสียหายด้วยวรรคสองนะครับในกรณีที่ผู้ขับขี่นะครับหรือผู้ขี่หรือควบคุมสัตว์หลบหนีไปนะครับหรือไม่แสดงตัวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ณสถานที่เกิดเหตุนะครับให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้กระทำผิดและให้พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับมีอำนาจยึดรถคันที่ผู้ขับขี่หลบหนีนะครับหรือไม่แสดงตนว่าเป็นผู้ขับขี่จนกว่าคดีเนี่ยถึงที่สุดนะครับหรือได้ตัวผู้ขับขี่ถ้าเจ้าของนะครับหรือผู้ครอบครองนะครับไม่แสดงตัวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายในหกเดือนนะครับนับแต่วันเกิดเหตุให้ถือว่ารถนั้นเนี่ยเป็นทรัพย์สินซึ่งได้ใช้ในการกระทำความผิดหรือเกี่ยวกับการกระทำความผิดและให้ตกเป็นของรัฐนะครับคดีเนี่ยครับมีมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยเข้ามาปรับด้วยแล้วคดีเนี่ยนะครับก็ยังมีนะครับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบของพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบมีสามวรรควางหลักเอาไว้แบบนี้เลยนะครับผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตราเจ็ดสิบแปดนะครับต้องระวังโทษจำคุกเนี่ยไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับวรรคสองนะครับถ้าการไม่ปฏิบัติตามมาตราเจ็ดสิบแปดนะครับเป็นเหตุให้บุคคลอื่นได้รับอันตรายสาหัสหรือตายนะครับผู้ไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกินหกเดือนหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับวรรคสามนะครับผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตราสี่สิบสามอนุหนึ่งอนุสองอนุห้าหรืออนุแปดนะครับต้องระวังโทษจำคุกเนี่ยไม่เกินสามเดือนนะครับหรือปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับคดีเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับการที่จำเลยนะครับจอดรถยนต์บนถนนในที่มืดนะครับโดยไม่เปิดสัญญาณไฟและไม่ทำสัญญาณแสดงว่ามีรถยนต์จอดอยู่นะครับเป็นเหตุให้ผู้ตายทั้งสองนะครับซึ่งขับรถจักรยานยนต์เนี่ยนั่งซ้อนท้ายกันมาเนี่ยชนท้ายรถยนต์ของจำเลยนะครับแล้วจำเลยเนี่ยหลบหนีไปข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศ สองพั ห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับมาตรา สี่สิบสาม อนุ สี่ และมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งนะครับประสงค์ที่จะลงโทษผู้ขับขี่นะครับซึ่งขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับและลงโทษผู้ขับรถในทางนะครับซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นแล้วไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือตามสมควรพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีนะครับหาใช่กรณีผู้ขับรถที่จอดรถอยู่ไม่คดีนี้ครับจำเลยนะครับกระทำโดยประมาทนะครับจอดรถยนต์บนถนนในที่มืดโดยไม่เปิดสัญญาณไฟและไม่ทำสัญญาณแสดงว่ามีรถยนต์จอดอยู่นะครับเป็นเหตุให้ผู้ตายทั้งสองนะครับซึ่งขับรถจักรยานยนต์เนี่ยนั่งซ้อนท้ายกันมานะครับชนท้ายรถยนต์ของจำเลยนะครับแล้วจำเลยเนี่ยหลบหนีไปนะครับการกระทำของจำเลยเนี่ยไม่เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับมาตรา สี่สิบสาม อนุ สี่นะครับมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งตามที่โจทก์ฟ้องแม้นจำเลยนะครับให้การรับสารภาพศาลก็ไม่อาจลงโทษจำเลยได้ปัญหาดังกล่าวนะครับเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับแม้ไม่มีคู่ความฝ่ายใดเนี่ยยกขึ้นอ้างนะครับศาลฎีกาเนี่ยมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้เองตามปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วรรคสองประกอบมาตรา สองร้อยยี่สิบห้า นะครับคดีนี้ครับพนักงานอัยการนะครับท่านเป็นโจทก์นะครับยื่นฟ้องนะครับขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา เก้าสิบเอ็ด มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับในมาตรา สี่สิบสาม เจ็ดสิบแปด มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับคดีนี้ครับพอพนักงานอัยการท่านยื่นฟ้องคดีต่อศาลแล้วนะครับจำเลยนะครับให้การรับสารภาพคดีนี้ครับศาลชั้นต้นนะครับพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม อนุ สี่ นะครับมาตรา เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่ง มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วรรคหนึ่งนะครับเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปนะครับตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมาตรา เก้าสิบเอ็ด นะครับฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและฐานขับรถโดยประมาทนะครับเป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นบทกฎหมายที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ นะครับจำคุกนะครับสี่ปีฐานหลบหนีไม่แสดงและแจ้งเหตุนะครับจำคุกนะครับสองปีรวมสองกระทงนะครับจำคุกนะครับสี่ปีสองเดือนจำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ เจ็ดสิบแปด จำคุก สอง ปี หนึ่ง เดือนจำเลยนะครับเขาเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษายืนนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับจำเลยนะครับก็ได้ยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับโดยจำเลยนะครับขอให้ผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับอนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงคดีนี้ครับขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าจากคำบรรยายฟ้องของโจทก์นะครับเห็นได้ว่าขณะเกิดเหตุนะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับจำเลยเนี่ยจอดรถยนต์อยู่บนถนนนะครับมิใช่จำเลยขับรถยนต์อยู่พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยนะครับมาตรา สี่สิบสาม อนุสองเนี่ยนะครับบัญญัติว่าห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวนะครับอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับและมาตรา เจ็ดสิบแปด นะครับวรรคหนึ่งนะครับวางหลักเอาไว้เลยนะครับว่าผู้ใดขับรถหรือขี่หรือควบคุมสัตว์ในทางนะครับซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดของผู้ขับขี่หรือผู้ขี่หรือควบคุมสัตว์หรือไม่ก็ตามต้องหยุดรถนะครับหรือสัตว์และให้ความช่วยเหลือตามสมควรนะครับพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ใกล้เคียงทันทีนะครับกับต้องแจ้งชื่อตัวนะครับชื่อสกุลและที่อยู่ของตนเนี่ยและหมายเลขทะเบียนรถเนี่ยแก่ผู้ได้รับความเสียหายด้วยนะครับความมุ่งหมายของกฎหมายทั้งสองมาตราดังกล่าวนะครับประสงค์ที่จะลงโทษผู้ขับขี่นะครับขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับและลงโทษผู้ขับรถในทางนะครับซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับแล้วไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือตามสมควรและพร้อมทั้งแสดงตัวและแจ้งเหตุต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับที่ใกล้เคียงทันทีหาใช่กรณีผู้ขับรถเนี่ยที่จอดรถอยู่ไม่เหตุคดีนี้เกิดเพราะจำเลยนะครับกระทำโดยประมาทนะครับจอดรถเนี่ยบนถนนในที่มืดโดยไม่เปิดสัญญาณไฟและไม่ทำสัญญาณแสดงว่ามีรถยนต์จอดอยู่นะครับเป็นเหตุให้ผู้ตายทั้งสองนะครับซึ่งขับรถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมานะครับชนท้ายรถยนต์ของจำเลยแล้วจำเลยเนี่ยหลบหนีไปนะครับการกระทำของจำเลยเนี่ยจึงไม่เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม อนุสี่นะครับ เจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งแม้นจำเลยนะครับให้การรับสารภาพศาลเนี่ยก็ไม่อาจลงโทษจำเลยเนี่ยในความผิดต่อพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพัน พันห้าร้อยยี่สิบสอง ตามคำขอท้ายฟ้องของโจทก์ได้ปัญหาดังกล่าวนะครับเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยนะครับแม้ไม่มีคู่ความฝ่ายใดเนี่ยยกขึ้นอ้างนะครับศาลฎีกาเนี่ยมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้เองนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวรรคสองประกอบด้วยมาตราสองร้อยยี่สิบห้าพิพากษาแก้เป็นว่าให้ลงโทษปรับจำเลยอีกสถานหนึ่งนะครับฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายปรับ หนึ่งหมื่น บาทลดโทษให้จำเลยกึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปดนะครับแล้วคงปรับ ห้าพัน บาทโทษจำคุกนะครับให้รอการลงโทษไว้สองปีและคุมความประพฤติจำเลยไว้หนึ่งปีนะครับนับตั้งแต่วันที่ได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาให้จำเลยฟังให้จำเลยนะครับไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติสี่ครั้งภายในหนึ่งปีตามเงื่อนไขและกำหนดระยะเวลาที่พนักงานคุมประพฤติเนี่ยเห็นสมควรกำหนดนะครับกับให้จำเลยนะครับกระทำกิจกรรมบริการสังคมและสาธารณประโยชน์ตามที่พนักงานคุมประพฤติและจำเลยเห็นสมควรมีกำหนดสองชั่วโมงนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าสิบหกหากไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามมาตรายี่สิบเก้า สามสิบนะครับให้ยกฟ้องโจทก์นะครับในความผิดต่อพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับนอกจากที่แจ้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสี่ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดสองแปดห้าทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับก็วันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็เลยได้นำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับพยายามจะเรียกร้องกับคู่กรณีแล้วนะครับแต่ว่าคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยเลยนะครับหรือพยายามเนี่ยจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับก็ลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปใช้สิทธิ์เรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่รู้ตัวนะครับว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทนะครับแล้วท่านเนี่ยขับรถไปเฉี่ยวชนเขานะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือในบางครั้งนะครับเราเนี่ยขับรถไปเฉี่ยวชนเขาเนี่ยทำให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับท่านเนี่ยต้องรีบแสดงความรับผิดชอบเลยนะครับท่านต้องเข้าไปเยียวยาคนเจ็บหรือครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้ออยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านต้องตรวจตราดูเลยนะครับว่ารถของท่านเนี่ยประกันภาคบังคับหรือพรบ เนี่ยนะครับขาดหรือยังนะครับขอนำเรียนเลยนะครับท่านเนี่ยควรจะต้องทำประกันภาคสมัครใจเนี่ยติดรถเอาไว้เลยนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินเนี่ยต่อคนเนี่ยนะครับขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งล้านบาทต่อครั้งเนี่ยวงเงินสักสิบล้านบาทนะครับหรือว่าคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกเนี่ยวงเงินเนี่ยสักห้าล้านบาทเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาเนี่ยก็จะเข้ามาเนี่ยเยียวยาท่านนะครับหรือว่าเขาเนี่ยก็จะเข้ามาดูแลเนี่ยในส่วนความเสียหายต่างๆเนี่ยวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับต้องขออนุญาตนะครับเอาเรื่องราวดีๆมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านนะครับอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ